ในภายภาคหน้านั้น จะเกิดวิกฤตใหญ่หลวง เราสามารถมองเห็นอนาคตได้ จะเกิดเรื่องบาดหมางระหว่างพ่อกับลูก พี่น้องจะกลายเป็นศัตรู สามีและภรรยาจะแตกแยก บ้านทุกหลังจะลุกเป็นไฟ และมันก็จะลุกลามไปทั่วทั้งแผ่นดิน จะเกิดสงครามระหว่างมนุษย์ที่ต่างชนชั้น ต่างภาษาและต่างศาสนากัน รากเหง้าของปัญหาก็คือ ความตระหนักรู้ทำให้มนุษย์นั้น อยู่ร่วมกับมนุษย์คนอื่นได้ แต่เขาจะยังมีความรักโดยไม่แบ่งแยก คนสองคนได้ยังไง และเราจะทำตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นกันที่นี่ ศิษย์ของเราจะปกป้องโลกในยุคนั้นให้ปลอดภัย